สวัสดีครับผม วันนี้วันอังคารนะครับ อังคารที่ 7 กันยายน วันนี้นะครับลูกค้า มาคันหนึ่งนะครับ คือ Toyota Fortuner นะครับ Toyota Fortuner มาด้วยอาการ rack power รั่วนะครับ rack power รั่ว แล้วก็หลวมด้วยนะครับ คันนี้ผมเลยเสนอเจ้าของรถ ให้เปลี่ยน rack power ทั้งเส้นเลยนะครับใหม่แท้เนาะใหม่แท้ เป็นแท้ประกอบโรงงานนะครับ ไม่ใช่แท้เบิกศูนย์ต้องบอกก่อนเนาะราคามันจะย่อมเยาวกว่าด้วยนะครับ คันนี้ เปลี่ยน rack power ทั้งเส้นนะครับ rack power 1เส้น rack power 1เส้นนะครับ มันจะมี rack power มีลูกหมาก rack แล้วก็ลูกหมากคันชักสั้นมาครบชุดเลยนะครับของ Toyota Fortuner Fortuner 4 Wheel ไม่ 4 Wheel นะครับ ใช้อันเดียวกับ Vigo 4 Wheel นะครับ เป็น rack power ตัวเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันหลวมยังไงบ้างเนาะ ที่เห็นชัดๆนะครับ คือยางหุ้ม rack ขาดนะครับหน่อ หลวมนะครับ นี่หลวมหนักเลย หลวมหนักเลย ตอนมาครั้งแรกคุยกับเจ้าของรถเขาบอกว่าเวลาขับแล้วมันไม่ค่อยกระชับ มันไม่ค่อยกระชับมือนะครับ ไม่ค่อยกระชับมือ ความมั่นคงในการขับมันไม่มีครับ มันหลวม มันพูดง่ายๆ คือเหมือนขับเหมือนรถช่วงล่างหลวมนะครับ ก็คือลูกหมากพวกนี้ครับมันหลวมหมดเลยเนี่ยครับ แล้วก็ลูกหมากคันชักสั้นด้วยนะครับ ลูกหมากคันชักสั้นก็หลวมด้วยเหมือนกันนะครับนี่พังหมดแล้วนะครับ ยางขาดด้วย คันนี้มันเป็นโฟวินเนาะ คันนี้มันเป็นโฟวินนะครับ มันต้องถอดขาออกด้วยนะครับนี่ถอดขาออก2อัน แล้วก็ขยับ ให้เพลา ขยับให้เพลาอันนี้ครับ เพลาขับหน้ามันถอยหลังไปนิดนึง แล้วก็เอา rack ออกได้นะครับ รุ่นนี้มันจะ ถอดยากหน่อยนะผมว่าไม่รู้คนอื่นเขาถอดยังไง แต่ผมนี่ต้องถอดขาออก แต่ถ้ามันเป็นตัว P Runner ครับ มันไม่มีเพลาขับหน้านะครับเนาะมันก็จะออกง่ายกว่า จะถอดง่ายกว่าด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายโมงละ เพิ่งพักกินข้าวเสร็จนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะใส่ rack ให้ แล้วก็ออกไปตั้งศูนย์ล้อนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักต้องออกไปศูนย์ซูซูกินะครับ ไปเบิกอะไหล่รถ เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาสั่งของไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเอา rack ขึ้นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนตั้งศูนย์ล้อกันว่า จะตั้งยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เปลี่ยน rack power เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งศูนย์ล้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งศูนย์ล้อถ่วงล้อเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าแจ้งอีกอาการหนึ่งนะครับ คืออาการประมาณ 100 กิโลเมตรแล้วสั่นนะครับ 100 กิโลเมตรแล้วสั่นนะครับ ก็ทำการถ่วงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่วงใหม่ตอนนี้ก็หายไปปกติละ ศูนย์ล้อก็ขับดีตรงดีเป็นปกตินะครับ วันนี้นะครับ ผมจะอธิบาย rack power ให้ฟังหน่อย มันมีประมาณ 4-5 อย่างนะครับ rack power ที่ในท้องตลาดมีขายตอนนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ rack power ใหม่แท้ศูนย์นะครับ ใหม่แท้ศูนย์ก็คือเราต้องเอาเลขตัวถังไปเบิกที่ศูนย์รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นโตโยนิสสันฮอนด้าอะไรก็ช่างนะครับ อันนี้เรียกว่าใหม่แท้ศูนย์นะครับ ราคามันก็อาจจะแพงหน่อยเนาะ อันที่สองนะครับคือแท้ประกอบมือนะครับ แท้ประกอบมือคือเป็นอะไหล่จากศูนย์เหมือนกัน แต่ว่าเอามาประกอบมือใช้เองนะครับ ส่วนมากคนจะนิยมอันนี้เป็นหลักนะครับ คือแท้ประกอบมือเนาะ อันที่สามนะครับ คือของเชียงกงของถอด ของเชียงกงหรือว่าของถอดนะครับ เราจะถอดออกมาจากรถคันอื่น ไม่ว่าจะรถประสบอุบัติเหตุมารถมาชำแหละขาย รถยึดรถอะไรก็ช่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือของแท้ถอดหรือว่าเชียงกงอะไรนะครับ อันที่สี่นะครับ อันที่สี่คือ rack ซ่อมหรือว่า rack บิวนะครับ rack ซ่อมหรือว่า rack บิวก็คือเอา rack ตัวนั้นแหละมาเปลี่ยนซีลใหม่ เปลี่ยนยางหุ้มเพลายางหุ้ม rack ใหม่ เปลี่ยนลูกหมาก rack ใหม่คันชักสั้นใหม่ อันนั้นคือ rack บิวว่า rack ซ่อมนะครับ แต่ที่ปัจจุบันนิยมกันมากเลยนะครับ ก็คือแท้ประกอบนะครับ คือข้อ 2 ด้วย ว่ามันเป็นของใหม่ทั้งเส้นนะครับ ราคาย่อมเยาวกว่า แล้วก็อายุการใช้งานก็โอเคใช้ได้นะครับ มีอีกอันนึงที่ผมลืมไปอันที่ 5 ใหม่แท้ แต่ว่าไม่ใช่ใหม่แท้นะครับ เป็นใหม่ไต้หวัน คือไม่ใช่ของแท้ครับ เป็นของไต้หวันทำมาขาย อันนี้ก็เป็นที่นิยมอีกอันนึงนะครับ เหมือนกับข้อ 2 นะครับ ใหม่แท้ประกอบมือกับไต้หวันจะนิยมเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากพักหลังๆผมก็จะเอาแท้ประกอบมือใส่ให้ลูกค้านะครับ ด้วยที่ว่าราคามันพอๆกัน ราคาพอๆกันเลยครับ ต่างกันหลักพันนะครับ ต่างกันนิดเดียว ต่างกันไม่เยอะ แต่ก็เขามีรับกันด้วย rack power ที่ซื้อกับผมทุกเส้นมีรับประกันให้ 3 เดือนนะครับ รั่วซึมก็เปลี่ยนเคลมให้นะครับ เคลมเฉพาะ rack นะครับเนาะ <laughs> เปลี่ยน rack ให้เส้นใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะ rack ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคันนี้ ผมก็จะให้ลูกค้ามาลองรถนะครับ ว่าโอเคนะ ผมก็จะส่งรถละ แต่มีอีกอาการหนึ่งที่ผมตรวจพบเจอนะครับ คืออินเตอร์คูลเลอร์มันรั่ว น้ำมันมันสาดในห้องเครื่องนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์รั่ว อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องแจ้งลูกค้าไว้ว่าให้มาเปลี่ยนในครั้งต่อไปนะครับเนาะโอเคครับ เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าแล้วครับ